จะแนะนำเส้นทางขากลับ นะครับจากถนนบรรทัดทอง ไปยังจุดจอดจักรยาน BTS สนามกีฬานะครับ จากจุดนี้นะครับเป็นจุดจอดจักรยาน ที่อุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเราเห็นจักรยานจำนวนมาก ที่อยู่มาจอดในพื้นที่นี้นะครับ จากจุดนี้ นะครับหลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บนถนนบรรทัดทองเนี่ยซึ่งแล้วแต่นะครับจะเลือกร้านไหนเต็มไปหมดเลย นะครับ ทั้งคนเดินทั้งคนกินนะหนาแน่นทีเดียวนะในช่วงเย็นๆค่ำๆเราจะมาปั่นจักรยานกลับครับ ความจริงเดินกลับก็ได้นะครับเพราะว่าการเดินกลับก็จะผ่านร้านค้าต่างๆแล้วก็เดินแป๊บเดียวก็จะถึงสนามกีฬาได้สนามกีฬา BTS สนามกีฬาได้แต่เอาละครับเราจะ ทดสอบจุดในการที่จะปั่นกลับ หันหน้าจักรยานไปทางต้นถนนนะครับ แล้วก็ปั่นครับออกปั่นไป เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาระวังระมัดระวังคนด้วยนะครับให้สัญญาณมือแล้วก็ระมัดระวังคนด้วยจะมีคนเดินเยอะทีเดียว เลี้ยวขวาเลาะด้านอุทยาน100 ปีจุฬานะครับ ผ่านทางเข้าออกลานจอดรถนะครับระมัดระวังรถเข้าและรถออกนิดหนึ่งนะครับ ปั่นต่อครับบนส่วนที่เป็นไบเลน ไบเลนก็ยังมีคนเดินนะ เพราะนั้นต้อง ระมัดระวังคนเดิน ผ่านป้ายจุฬาซอย 3นะครับยังไม่แวะ แล้วก็มาถึง ป้ายด้านหน้าของอุทยาน100 ปีจุฬา นะครับ จุดนี้นะครับลงจากรถนิดหนึ่ง ด้านหน้า เป็นแอมพาร์คนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุทยาน100 ปี เราลงจากรถจักรยานนะครับแล้วก็จูงจักรยานข้าม มายัง ถนนนี้เรียกว่า จุฬาซอย 5นะครับ เราจะขี่บนฟุตบาท ที่เป็นไบเลน ด้วยความปลอดภัยครับความจริงถนนนี้ก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าในวันคาเฟ่เดย์เนี่ยรถอาจจะระบายออกทางด้านนี้ ดังนั้นเราจะขี่จักรยานครับ บนฟุตบาทซึ่งมีเครื่องหมายจักรยาน นะครับ จุดเริ่มต้นมีรูป street art เป็นรูปลิงจ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะ ขี่ไปครับ อันนี้จะร่มรื่นปลอดภัยเพียงแต่ว่า แผ่นปูพื้นบางแผ่นอาจจะชำรุดเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปตกหลุมตกบ่อ ด้านขวาจะมีศาลเจ้า นะครับเรียกว่าศาลเจ้าปุนเท่ากงนะครับหรือเจ้าที่ นะครับในพื้นที่นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะแวะก็แวะดูได้ครับ เส้นทางปั่นเนี้ยเราจะปั่นขนานกับถนนบรรทัดทองซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้จะมีทางม้าลาย เอาจักรยานลงเดินนะครับ เอาจักรยานลงเดิน เพื่อปั่นต่อครับ เส้นนี้กลางคืนนี้ก็จะคึกคักด้วยร้านค้าแล้วก็คนมานั่งทานอาหาร ชิลๆนะครับ อาหารอร่อยสบายๆราคาถูก หลายร้านทีเดียวครับ อาหารคาวอาหารหวานอาหารนานาชาติเลยแถวนี้ เป็นเส้นทางที่ปั่นแล้วปลอดภัยระวังอย่างเดียวคือคนเดินฮะเพราะกลางคืนจะคนเดินเยอะ แต่ช่วงเช้าๆอย่างที่ผมมาทดสอบเส้นทางเนี้ยไม่มีคนเลยสบายมากร่มรื่นด้วย เราจะมาถึงจุดตัด ที่เป็นถนน อันนี้น่าจะเป็นจุฬาซอย 12 นะครับ เราให้เราข้ามทางม้าลายครับ การข้ามทางม้าลายนั้น ข้ามสองรอบนะฮะ ข้ามไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ข้ามไปทางขวามืออีก เพราะเราต้องการที่จะปั่นเข้าสนามกีฬา อันนี้คือข้ามมายังฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ดูรถให้ดีครับ จูงจักรยาน ข้ามทางม้าลายอีกรอบหนึ่ง มายังฝั่งสนามกีฬา เราก็จะเจอฟุตบาทกว้างเลยตอนนี้มีเครื่องหมายจักรยานเลือนลางอยู่นิดนึงนะครับแต่ให้เห็นว่าตรงนี้คือ จุดปั่นจักรยานได้นะครับเราก็ปั่นอย่างสบายๆบนฟุตบาทจากจุดนี้ครับ ปั่นไปเรื่อยๆไม่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ นะปลอดภัยครับเพียงแต่ว่า กระเบื้องปูพื้น แตกร้าว หักในบางจุด พึงระมัดระวังนะครับถ้าปั่นกลางคืนมีไฟหน้ารถสองทางด้วยก็จะดีก็จะเห็น นะครับว่าตรงไหนที่มันอันตราย ถ้าไม่ปั่นแล้วไม่เป็นปัญหา ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นสนามกีฬาแห่งชาติแล้วนะครับสนามศุภชลาศัย เดี๋ยวเราจะปั่นหาประตูทางเข้าด้านข้าง นะครับเราจะเจอประตูทางเข้าแล้วนะครับแต่ต้องลงจากจักรยานและจูงเข้า พื้นจะต่างระดับนิดหนึ่ง ลงจากจักรยานแล้วจูงเข้าครับ ด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นสเตเดียมวัน แหล่งของกินอีกเหมือนกันแหล่งอุปกรณ์กีฬาของกิน แล้วก็ตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็น ถนน ที่อยู่ด้านหน้าของ สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ แล้วก็นี่เราจะเข้าสนามกีฬาแห่งชาติ นะครับซึ่ง เป็นประตูด้านข้าง จูงจักรยานเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเห็นป้าย นะครับของ กรมพละศึกษาแล้วก็เขียนว่า Fifth Asian Games Winners นะครับก็คือผู้ชนะใน กีฬาเอเชียนเกมเมื่อปี 1966 นะครับ ชื่อใครก็ไม่รู้นะครับไม่มีชื่อเราแน่นอน <laughs> เราจะไม่สามารถ ปั่นไปทางซ้ายมือได้นะครับเพราะว่าเป็นการสวนทางเพราะนั้นเราจะปั่นไปทางขวามือเข้าสนามกีฬาแล้วนี่จะปั่นไปทางขวามือ ปั่นประมาณสัก3 ใน 4 รอบ น่าจะประมาณนั้นนะเสร็จ3 ส่วน 4 รอบก็จะถึงจุดจอด รถจักรยานครับ การปั่นในสนามกีฬานี้ก็ปลอดภัยนะครับ นานๆจะมีรถใหญ่มาทีหนึ่ง เป็นรถบัสของจุฬานะครับ แล้วก็อาจจะมีรถของคนออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญคือมีคนที่มาออกกำลังกายในช่วงเช้าช่วงเย็นเนี้ยค่อนข้างมาก ทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานนะครับ เพราะฉะนั้นคนปั่นจักรยานกลางคืนเนี่ย ถ้ามีไฟหน้าไฟท้ายดีหน่อยนะครับ ก็จะทำให้คนเห็นชัดเจน แล้วก็พึงระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระวังรถที่อาจจะนานๆมาที แต่ว่าบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้ระมัดระวังเรานะครับ แล้วก็ระวังคน นี่เราปั่นอ้อมสนามศุภนะครับ ประมาณ 3 ใน 4 รอบครับ ตรงนี้ทางแยกนี้ให้ระวังรถที่มาจากด้านขวา บางทีเขาจะมาจากด้านขวาแล้วเขาจะตรง ซึ่งเราก็จะตรงเหมือนกัน ก็ต้องขอทางกันครับ เราจะปั่นตรงไปอีกนะครับ ไปจนสุดทาง นะผ่านคณะ วิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์ก็ดีนะมาตั้งตรงนี้ ตั้งใกล้สนามกีฬา พอถึงสุดทางแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวไปตามทางคือเลี้ยวไปทางซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยเข้าคณะสหเวชศาสตร์ แล้วก็ไปทะลุ ทางจุฬาได้เหมือนกัน แต่เราไม่ไปแล้วนะครับ เราจะกลับไปยังจุดจอดจักรยาน เลี้ยวไปทางซ้ายให้สัญญาณมือด้วยนะครับ อย่าลืมให้สัญญาณมือด้วย จุดนี้จะมีการก่อสร้าง นะครับ กันรั้วเพื่อการก่อสร้าง เป็นการปรับปรุงสนามเทพหัสดินนะครับ ให้มีความทันสมัย แล้วก็จะมีที่จอดรถอีกเยอะเลย แล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆ อยู่ใต้สนามกีฬาเทพหัสดินนะครับ ก็ถือว่าอาจจะกลายเป็นแหล่ง ที่จะทานอาหารแหล่งใหม่ของคนกรุงเหมือนกัน คือเข้ามาทานในสนามกีฬา น่าจะอีกไม่กี่เดือนก็เปิดได้แล้วครับ ข้างหน้าเราจะเห็น BTS อยู่แล้วนะครับ เห็น BTS มีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ข้างบน ใครที่เดินทางสาธารณะนะครับ มา BTS เนี่ยก็มาขึ้น BTS สนามกีฬาตรงนี้ได้ หรือถ้าหากว่าอยากจะไปตรงสยามก็เดินข้ามถนนไปนิดนึง หรือจะเดินบนสกายวอล์กก็ได้เข้าห้าง แล้วไปทะลุ BTS สยามได้ครับ นะครับ เกือบจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว อันนี้เป็นประตูทางออกนะครับ แต่เราไม่ออกครับ เราเลี้ยวซ้ายให้สัญญาณมือเลี้ยวซ้ายด้วยครับ ผ่านจุดก่อสร้างนิดหนึ่งนะครับ กลางคืนจะมืดหน่อย ก็จะเจอจุดจอดที่เขียนว่า CU Pop Bus นะครับเป็นจุดจอดรถบัสของจุฬาแล้วก็มีจักรยานครับจักรยานจำนวนมาก จอดอยู่ที่นี่เป็นจักรยานให้เช่า นะครับของเอกชนซึ่ง ในวัน Car Free Day เนี่ยเขาก็จะมาบริการฟรี 30 นาทีนะครับ ก็ถือว่ามาถึงจุด ที่เป็นการเดินทางกลับนะครับจาก ใจกลางบรรทัดทองมาถึง BTS สนามกีฬาเป็นที่เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไป 13 นาทีครับนะฮะวันนั้นก็จริงๆก็คือไม่ถึง 15 นาทีเช่นกันครับ หวังว่าการแนะนำเส้นทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราครับ